โภชนาการของเซลล์ เซลล์เป็นหน่วยโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของร่างกายมนุษย์ เซลล์จำนวนมากประกอบขึ้นเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อจำนวนมากประกอบขึ้นเป็นอวัยวะ อวัยวะจำนวนมากประกอบขึ้นเป็นระบบ และสุดท้ายระบบต่างๆประกอบกันเป็นร่างกายมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์บอกเราว่า มีเหตุผลเดียวที่คนเราป่วย นั่นคือเซลล์ที่ป่วย เมื่อเซลล์ป่วยมีบางอย่างผิดปกติกับเนื้อเยื่อ เมื่อมีปัญหากับเนื้อเยื่อก็มีปัญหากับอวัยวะ และเมื่อมีปัญหากับอวัยวะก็มีปัญหากับระบบ และในที่สุดก็มีปัญหาทั้งร่างกาย มีสามสาเหตุหลักที่ทำให้เซลล์มีปัญหา หนึ่ง การโจมตีของสารพิษ เกิดจากการรบกวนของอนุมูลอิสระ ภาระความเครียด การขาดออกซิเจน กรดและสารพิษมากเกินไป สอง การแก่ชราตามธรรมชาติ การสูงวัยเป็นกฎธรรมชาติ แต่การใช้ชีวิตในสังคมที่วุ่นวายในปัจจุบัน หลายคนต้องเผชิญกับการแก่ก่อนวัยอันควร สาม ภาวะทุพโภชนาการ การกินไขมันมากเกินไป การกินอิ่มเกินไปเร็วเกินไปอาหารที่ไม่สมดุล และการรับประทานอาหารที่จุกจิก อาจทำให้เซลล์ไม่ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมเพียงพอและจำเป็น อาการเมื่อเซลล์ป่วยเป็นอย่างไร เรามักมีอาการไอ ปวดศีรษะ ท้องผูก เหนื่อยโรค ปวดหลังเป็นต้น แต่เมื่อไปพบแพทย์อีกครั้ง เราหาสาเหตุไม่พบปรากฏการณ์นี้เรียกว่าสุขภาพย่อย มันเป็นวิธีของร่างกายของเราในการเตือนเราว่าสุขภาพของเราอยู่ในอันตราย แม้ว่าเราจะไม่แสดงอาการเจ็บป่วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราแข็งแรงอันที่จริงสุขภาพของเราได้มาถึงจุดที่ตื่นตัวแล้ว คุณใช้สารอาหารเจ็ดชนิดที่ถูกต้องหรือไม่ เซลล์ป่วยเพราะไม่ได้รับสารอาหารที่ต้องการตราบใดที่เซลล์ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการทำงานอย่างถูกต้องเซลล์ก็สามารถปกป้องสุขภาพของเราได้ เราต้องการโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน น้ำ วิตามิน แร่ธาตุ และไฟเบอร์ในการดำรงชีวิต ในชีวิตที่วุ่นวายของเราเราสามารถกินโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันได้มาก แต่มักมีวิตามิน เกลือแร่และไฟเบอร์ไม่เพียงพอสร้างเซลล์ที่แข็งแรง แพทย์ที่ดีที่สุดในโลกคือเซลล์ที่แข็งแรงของคุณเอง เราสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพให้กับเซลล์ของเราในสี่วิธี หนึ่ง รักษาอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติ สอง รักษาระดับ พี เอช กรดด่างให้เป็นปกติ สาม รักษาน้ำหนักตัวให้เป็นปกติ สี่ รักษากระดูกสันหลังให้แข็งแรง เพื่อสร้างร่างกายที่แข็งแรง นอกเหนือจากการรับประทานอาหารที่สมดุลและครบถ้วนแล้ว เรายังต้องผสมผสานกับนิสัยการใช้ชีวิตอื่นๆ หนึ่ง การตรวจสุขภาพเป็นระยะ สอง กิจกรรมที่เหมาะสม สาม พักผ่อนให้เพียงพอ สี่ อารมณ์ที่มั่นคง ห้า ดื่มน้ำให้เพียงพอ อันหนึ่งแม้ว่าสุขภาพจะล้ำค่าแต่สติปัญญาก็ล้ำค่ากว่า สุขภาพต้องใช้ความพยายามของเราเอง และภูมิปัญญาช่วยให้เราได้รับประโยชน์จากครอบครัวและเพื่อนฝูง ในกระบวนการสร้างเซลล์ที่แข็งแรงและมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้เราสร้างชีวิตที่มีสุขภาพดีและมีความสุขด้วยกัน